สไลด์ นะฮะอ้าวสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ นี่คือ Motor Intrend Society แต่ว่าวันนี้มาเปิดที่เสือ เพราะว่ามีงานที่ต้องดูแลครับ นี่คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหก ไอ นะฮะ นี่ลูกค้าที่เป็นแฟนรายการไปซื้อมา แล้วก็อยากจะทำให้รถกลับไปเงาเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็ทำงานให้เสร็จก่อน อันนี้เป็นงานเลี้ยงชีพนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะฮะขัดรถแล้วมันก็หิวนะครับ ก็ต้องไปหาอะไรกิน เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปที่ศูนย์หมูทอด แห่งย่านบางกะปิ นั่นคือร้านโตหมูทอดนั่นเอง ทุกอย่างเริ่มต้น สี่สิบ บาท แต่ว่าน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกัน ไป อ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโต
ครับ
นะจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าใครที่ติดตามในส่วนของ Channel Motor Intrend Official นะ เราเองเนี่ยเราเคยมาถ่ายร้านโต ตอนนั้นจะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง
ครับ
นะครับ อันนั้นเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเป็น
ร้านอาหารตอนเย็นอืม
ร้านอาหาร ตอนนี้ไม่เป็นร้านอาหารไง
ตอนนี้เป็นร้านอาหารแต่เป็นเมนูอีกแบบหนึ่งอ่า
ตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารไง อ่าปรับรูปแบบนะฮะอ้าวก่อนอื่นฮะต้องให้โตแนะนำตัวกับแฟนรายการเราสักนิดนึงฮะ
ครับผมชื่อโตนะครับ โตวุฒิพงศ์การดีครับก็เปิดร้านอาหารตอนนี้เป็นร้านหมูทอดร้านโตหมูทอด
ครับผม อ่า นะฮะ
ก็มี Facebook ร้านโต หมูทอดเข้ามาคุยหรือได้ครับผม
นะครับส่วนด้านในเอาเดี๋ยวให้ด้านในแนะนำตัวซะหน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อุ้ยค่ะ
นะฮะ
เป็นแม่ครัวค่ะ
นี่โอ้โหเรียกแม่ครัวเลยนะฮะเป็นต้องใช้คำว่า ผู้ที่ประกอบกิจการเป็นหลักที่นี่
ใช่ครับคนนี้
ส่วนเราเนี่ยเหมือนฝ่าย พี อาร์
ประมาณนั้นเราคุยกับลูกค้าเขาแจ๊ะแจ๊ะไป
นะฮะ นะครับ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเคยเจอโตเนี่ยในในในแพลตฟอร์มของ Motor Intrend YouTube เนี่ยเป็นตอนนั้นเราพาไปขี่ Forza ใหม่
ใช่พอทราบใหม่ตัวใหม่
อ่าแล้วโตเป็นคนขี่ดุมาก
ดูมา
อ๋อขี่ดุมากปล่อยรถให้โตให้โต test หน่อยเว้ยสองวันสามวัน
ไม่ก็จะ
พันกว่าโล มันขี่ไหนวะ ขี่กรุงเทพด้วยที่สำคัญนะฮะโดยพื้นฐานโตขี่ฮาร์เลย์อยู่แล้ว
ครับตอนนี้ขี่ฮาร์เลย์
รุ่นไหนยังไง
อ่า Sportster เอ็กซ์ อาร์ พันสองครับ
Sportster เอ็กซ์ อาร์ พันสอง
ครับผม
ทำไมถึงมีความชื่นชอบ Harley Davidson รุ่นนี้วะเนี่ยโต
รุ่นนี้ผมเห็นว่าเป็นรถแข่ง
นะ
แล้วแบบเอ้ยมันเป็นฮาร์เลย์ที่แบบแม่งไม่ใช่ฮาร์เลย์อ่ะ
นะ
คือผมเป็นคนไม่ชอบฮาร์เลย์ต้องบอกก่อนเมื่อก่อนนะผมเป็นคนไม่ชอบฮาร์เลย์เลย
อ่า อ่า
โอ้เสียงดังตุงตังตุงตัง
โอ้โห
โอ้โหรำคาญขี่ก็ performance ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อ่า อ่า อ่า
ขี่แล้วก็แบบอะไรอ่ะเบรกก็ไม่อยู่อ่ะ
อ่าเบรกก็ไม่ดี
สไตล์ก็สไตล์ฮาร์เลย์นะครับเบรกก็เครื่องก็ได้แต่เจอตัวเนี้ยเจอไอ้งานพันสองเนี่ย
อืม อ่า
โอ้โหแม่งไม่ได้
อ่า
แม่งเห็นแล้วแบบ
มันมีความชอบ
เท่านั้นเท่านั้นตัวนี้เท่านั้น
อ๋อคุณภรรยาเนี่ยตอนที่สามีบอกว่าแม่แม่พ่อจะซื้อฮาร์เลย์แล้ววันนั้นเนี่ยเรารู้มาก่อนไหมเรารู้ตัวมาก่อนไหม
หนูนานแล้วนะคะ เหมือนจะไม่รู้นะคะ แบบปุ๊บปั๊บเขาจะเอาเลย
เหรอ อยู่ดีปุ๊บปั๊บคือโผล่มาเลย
ใช่ไม่บอกไม่บอก
อ๋อ ไม่บอก
บอกแล้วซื้อไม่ได้
แต่แล้วแต่ชอบ
<laughs> อ่า แล้วแต่ชอบไม่ว่ากัน
แต่คนก็นึกภาพฮาร์เลย์นะแม่ผมหรืออะไรโอ้มามา
อ่า
เออนึกว่าแก่เปล่า
อ่าอ่า
นี่ฮาร์เลย์เหรอ
อ่า
อ๋อเขาพูดพูดอย่างนี้หมดเลย
อะไร
ใช่เหรอ
นี่คือฮาร์เลย์ที่ออกแนววัยรุ่น
ใช่ครับมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเป็นคุณเป็นวัยรุ่นก็ต้องขี่ตระกูลประมาณนี้แหละทรงๆประมาณนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ถึงจะดูวัยรุ่นหน่อย
ประมาณนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมพูดเองนะถ้าเป็นทรงโหนๆเงี้ยอาจจะต้องดูรุ่นใหญ่นิดนึง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
หรือว่าต้องมีความเก๋าหน่อย
อ่า
อ่าแต่อย่างเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่ยังเน้นในเรื่องของ performance อยู่
อ่าครับมันคงมากที่สุดในบรรดาฮาร์เลย์ที่เป็นแมนเดียวตัวนี้
อ่า นะครับ
มากที่สุด
อ้าวในส่วนของมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ขี่มากี่ปีแล้ว ขี่อะไรมาบ้างก่อนหน้าฮาร์เลย์ขี่มาก่อนไหม
ขี่มาก่อนครับขี่มาก่อนขี่รถเล็กๆเลยแต่เวฟเลยครับ
ขี่มาก่อน ขี่เวฟ
เวฟขี่มาเวฟขี่ ซี บี อาร์
อ่า
สองร้อยห้าสิบมาขี่แมทแอดด้วยอ่าแมทแอดด้วยแล้วก็ไล่มาขี่เคยขี่สกายเวฟสองร้อยห้าสิบทีนึง
แมทแอดด้วย สกายเวฟด้วย
อ่าแล้วก็มาขี่ซูเปอร์โฟร์
ซูเปอร์โฟร์
อ่าแล้วก็มาขี่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์
อ่าแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็มาขี่เนี่ยฮาร์เลย์
Sportster เอ็กซ์ อาร์ พันสอง
ซี อาร์ สอง
ขี่ไม่ได้ดีเท่าเท่ารุ่นอื่นแต่ชอบ
โอ้ ใช่ผมเป็นคนเวรกรรมครับ
อ่า
ไปขี่รถที่ดีๆไม่ค่อยได้ขี่ได้นาน
อ่า
ต้องรถแบบประเภทนี้ถึงได้อยู่กับเรานานรถทรมานทรมานใช่ครับผม
<laughs> ขี่ให้มันสั่นๆไว้ก่อน เออนะ
เวรกรรม
ถ้าอย่างสบายๆอย่าง ซี บี ห้าร้อย
โอ้โหไม่ไปได้ไม่นาน
มันไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทาง
อ๋อ
ฟอวอร์ซ่งฟอร์ซ่าอะไรหรือทีบีหรือ
โอเค
พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยขี่ได้ไม่นาน
อ่า อ่า
มันดีเกินไป
ดีไป
ดีไปดี
ต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้ต้องหนักๆทนทน
ต้องใช้คำว่าต้องมีความดันทุรังขี่ด้วย
ประมาณนั้น
อ่านะฮะ
คือไปกลับสักทริปหนึ่งนี่กลับมาร้องเลย
ลาว
ล้าว
<laughs> นะ
<laughs> ไม่มีเดินต่อได้
คือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเคยไปผมใช้คำว่าแพร่หนึ่งคืนทริป
อ่า ใช่ใช่
อ่าไปกับนะครับขี่กับ แซด เอ็กซ์ สิบสี่
โอ้โห
อ่า
แท็กซี่ฉีด
นะฮะขี่กับ เอส พัน
เอสพัน
อ่ากวดกัน
เหมือนกัน
นะฮะแต่ว่าความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าภายใต้กฎหมายกำหนดนะต้องบอกแฟนรายการอย่างนี้
อ่าฮะ ครับ
เราเป็นคนไม่ได้ขี่
ไม่โล
ผมใช้ว่าไม่ท้ากฎหมาย
ครับ
อันตราย
ใช่ครับไม่หรือเปล่า ไม่นะ
นะฮะ
<laughs>
อ้าวเอาเป็นว่ากูขี่เท่านี้ละกันให้รู้กันว่ากูขี่หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า ร้อยยี่สิบใหม่ใหม่
นะฮะอ้าวมาถึงตรงนี้ทำไมถึงขี่แต่มอเตอร์ไซค์วะ ไม่เห็นว่าเอ้ยจะขับรถซิ่งรถอะไรเลยไม่มีเลย
รถยนต์รถยนต์ต้องเดิมๆครับ
รถยนต์เดิมๆขอมอไซค์อย่างเดียว
ต้องเดิมๆเท่านั้นขี่เดิมๆมอเตอร์ไซค์ก็แต่งเข้าไปจนที่เราชอบใจ
เออเว้ย
รถยนต์นี่ขี่เดิมๆรถยนต์นี่ไม่ไม่แต่งไม่แต่ง
เดิมๆอย่างเดียว
รถใช้งานตรงเดิมๆใช่ครับ
รถเนี่ยต้องไว้ใช้งานส่วนมอไซค์เนี่ยเอาไว้ พบปะสังสรรค์
เอาไปเสียตังค์
อ่า
รถเอาไว้หาเงินมอเตอร์ไซค์เอาไว้เสียตังค์
อ๋อ เออคุณภรรยาด่าไหมฮะเวลาต้องแต่งต้องทำต้องซ่อมอะไรเงี้ยซ่อมมอไซค์แพงกว่ารถยนต์นะ
ส่วนใหญ่ แพงกว่าครับแพงกว่าครับ
เออทำภรรยาด่าไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะใจดี
เฮ้ย ออกจอนะออกจอนะนี่เขาเรียกวงการบันเทิงเออนะ
ธรรมดา ครับผม
อ้าวในส่วนของร้านนะฮะเราข้ามมาที่ร้านดีกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาเยี่ยมโตเพราะว่าโตมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหลายอย่างแล้วก็ต้องใช้คำว่าเรามาในช่วงของโควิดเราก็ต้องเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
social distancing ห่างๆกันหน่อยๆ
อ่า อ่า
นะฮะโดยพื้นฐานก่อนหน้านี้เป็นร้านอาหารปกติ
อ่าตอนเย็นขายตอนเช้าตอนเย็น
อ่าขายอาหารผมใช้คำว่ามีอาหารตะวันตกด้วย
ใช่ครับ
มีตะวันออกมีแซลมอนมีขาหมูเยอรมันนู่นนี่นั่น
อ่าผสมผสาน ใช่ครับ ครับ
ปุ้ยก็เป็นเชฟมาก่อน
ใช่ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
เราเปลี่ยนมาเป็นร้านแบบไหนยังไงโตกับปุ้ย
อ่าเป็นร้านอาหารแบบทานทานหมูทอดร้านหมูทอดเลย
อ่า อ่า
ข้าวหมูทอด
ข้าวหมูทอด
เท่านั้นเน้นเป็นข้าวหมูทอด
ทอดอะไรบ้างวะ
มีหมูทอด
เออ
มีไก่ทอด
อ่า
แล้วก็มีเนื้อทอดหรือเนื้อย่างแล้วแต่จังหวะที่จะเป็นเนื้อตรงนั้น
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าที่แบบคือเนื้อย่างเราทำอยู่แล้ว
อ่า
คือเราเรา
โดยปกติเรามีเนื้อย่างกระทะร้อนอยู่แล้วอ่าเมนูอ่า
เนื้อย่างร้อนอยู่แล้วเราเราเนื้อย่างเราค่อนข้างค่อนข้างขายได้
อ่า
อ่าขอขาหมูเราค่อนข้างขายได้
อ่า
แล้วก็ อะไรเออสามชั้นทอดน้ำปลาเราขายได้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็เอาปรับออกมาเป็นใช้ที่เป็นของเราไก่ซอสมะนาวใช่ครับจานเดียว
เป็นจานเดียว อ่า
เข้าถึงง่ายทานง่าย
อ่า
ใครจะทานก็ได้หมดตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย
มาถึงโบ๊ะบะกี่บาทจบนะ
ไม่ใช่สี่สิบบาท
สี่สิบบาทจบ
ข้าวไก่ทอดสี่สิบบาทจุกกลับไปเลย
หนึ่ง คือตรงนี้เนี่ยอยู่บริเวณอู่ของรถสายหนึ่งเก้าหนึ่งถ้าเรียกว่าเป็นซอยนี่คือซอย
อ่าเสรีไทยคือ เสรีไทยซอยเจ็ด
เสรีไทยซอยเจ็ดตรงข้ามนี้ได้เลย
ครับ ตรงข้ามมีด้าข้างเรียนบางกะปิ
อ่านะฮะในมุมของคนทำ
ครับ ครับ
แน่นอนเราเป็น พี อาร์
ครับ
อ่าคนทำการเตรียมในเรื่องของอาหารเนี่ยพอปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วมาเป็นร้านที่เป็นหมูทอดไก่ทอดแบบนี้ในมุมของปุ้ยที่เป็นเชฟมาก่อนทำงานง่ายกว่าเดิมป่ะ
ต้องบอกก่อนว่ามันมันมันค่อนข้างจะแตกต่างกัน
อ่า
กับร้านอาหารที่เคยทำร้านอาหารที่เคยทำเนี่ยมันจะมีเมนูแบบวาไรตี้มาก
อ่าใช่
หลากหลายมากๆฉะนั้นการเตรียมเนี่ยมันจะเป็นแบบ
อ่า
การเตรียม เยอะมากในปริมาณในปริมาณเยอะอย่าง
อ่า
ไม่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 เขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่เยอะต่ออย่างอะค่ะใช่ยังไงแต่ว่า
อ่า อ่าอ่า คือเรียกว่าเมนูไม่เยอะแต่อย่างหนึ่งอ่ะมันเยอะ
ใช่แต่อย่างมันเยอะ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะแต่อันนี้อันนี้คือปริมาณที่เตรียมเนี่ย จำนวนไม่เยอะแต่ปริมาณที่เตรียมเยอะ
อ่าอย่างเช่นอ่าสมมุติเรามีเมนูตอนนี้มีอะไรบ้างมีอะไรทอดบ้าง
ขาหมูทอดไก่ทอด
ขาหมูทอดไก่ทอด
อ่าเนื้อทอดเนื้อย่าง
เนื้อทอดเนื้อย่าง
อ่าสามชั้น
สามชั้นทอดน้ำปลา
สามชั้นร้านโตสามชั้นน้ำปลามันมีสูตรเฉพาะคือร้านโตคือมีสามชั้นกับสันคอที่เป็นซอสที่ร้านเราทำเองขึ้นมาเองคือประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ่า อ่า ซึ่งก็คืออันนี้ อ่า
อืม
ก็คือตอนนี้มีประมาณสักเจ็ดแปดอย่าง
ประมาณนั้นประมาณ
แต่อย่างหนึ่งมันต้องเยอะมากต้องมีแบบจำนวนเยอะ
ใช่
ใช่
ปริมาณใช้คำปริมาณ
ปริมาณ
ปริมาณมากขึ้น
มันเยอะอ่าทำงานยากหรือง่ายขึ้น
สำหรับหนูมันทำงานง่ายขึ้นแต่ว่า
อ่า
ต้องปรับตัว
อ่า
คือเหมือนกับเคยชินกับการทำ
อาหารอีกรูปแบบหนึ่งอ่า
ใช่แต่แต่ตอนนี้เริ่มโอเคแล้วเริ่มลงตัวเริ่ม
มีเวลาใช้ชีวิตเยอะขึ้นไหมฮะพอเปิดร้านอย่างนี้ละ
เยอะขึ้นครับเพราะมีเวลาดูแลลูกมากขึ้นเพราะเราเลิกร้านแค่ทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่ง
เออ
หกโมงทุ่มหนึ่ง
เฮ้ย
มันมีแพนด้าไลแมนพวกเนี้ยมันก็
อย่างนี้ก็ได้นะ
อ่ะ
ตะโกนเข้ามาเรียกพี่โตพี่โต
อ่ะ
อ่าใครมา
เหมือนเอฟ ซี อย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อะไร
น้องๆแถวเนี้ยมันก็แบบมันเห็นเราไงมันก็แบบ
อ่ะ
อยู่ได้เกิดนะแถวเนี้ยพี่โตพี่โต
อ่ะ อ่ะ
ไอ้โตมั่งอะไรมั่งก็ว่าไป
อ่ะ
มันจะเป็นประมาณ
ทุกคนขี่มาเนี่ย
ก็จะรู้ถ้ารู้จักมันจะตะโกนใส่ทันทีเลย
นี่ร้านอาหารหรือศาลพระภูมิทำไมทุกคนจะต้องแบบมาบีบแตรมาฮัลโหลเบิ้ลเครื่องอะไรเงี้ย
ด้วยความที่อยู่นี้มานานครับเอ่อร้านตรงนี้มันอยู่อยู่มานานเมื่อก่อนมันเป็นร้านอาหารป่าสมัยก่อนปีสี่สิบน่ะ
อ๋อ อ่า อ่า
ผมเป็นเด็กเสิร์ฟร้านนี้ไง
อ่า
อ่าแล้วก็ด้วยความอยู่ตรงนี้มันนานมากอ่ะ
อ่า
มันก็มีคนรู้จักเยอะมันก็ตะโกน
เรียกว่าคุณเป็นหนึ่งในถ้าใช้คำว่าซีรีส์แต่คุณก็เป็นผู้เก่าแก่ของย่านนี้ล่ะ
อ่าก็ก็รุ่นทำในแฟลตอ่ะ
อ่า
รุ่นทำในแฟลตเลยดีกว่าแฟลตปีสองสองมาอยู่กัน
อ่า อ่า
ผมเกิดสองสี่ก็รุ่นทำในแฟลตอ่ะ
อ่า made in flat
ได้ครับผมคนอื่นอาจจะโตที่อื่นมาแต่ผมเกิดที่นี่โตที่ทำที่นี่
ครับผม อ่า อ่า
พ่อแม่ทำที่นี่
ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเหมือนกับเป็นเด็กใน academy
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่
เป็น
อืม
า
ที่มาของชื่อร้านโต
เออ
ก็เลยเป็นชื่อร้านโตไปเลย
ร้านโต
โตที่นี่
คือเรียกว่าตั้งแต่หัวซอยเสรีไทยซอยเจ็ด
ครับ
ไปจนถึงท้ายซอยต้องรู้จักคุณแน่นอน
ส่วนใหญ่จะรู้จักเพราะว่าอยู่กันมานานอ่ะ
อ่า ถ้าคุณเป็นคนดั้งเดิมรู้จักกันแน่นอน
รู้จักแน่นอนในตะโกนแบบเนี้ย
อ่า
ครับ
นะครับณวันนี้เป็นยังไงบ้างพอปรับรูปแบบคือต้องบอกว่าสิ่งที่เราต้องปรับรูปแบบเนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรนี่ถามปุ้ยดีกว่า
สาเหตุหลักๆก็คือเอ่อด้วยด้วย สไตล์ร้านด้วยเอ่อไลฟ์สไตล์การหลังจากเกิดโควิดอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป
อ่า อืม อ่า อ่า
ฉะนั้นวิธีการกิน เราก็มานั่งคิดคุยกันว่าเอ้ย การพฤติกรรมของของผู้บริโภคเนี่ย น่าจะน่าจะเปลี่ยน
อ่า
เราก็เลยเอ้ยหรือว่าเราจะเอาดึงเมนูแบบเด่นๆของเราแล้วเอามาใส่จานเดียวให้เขาได้ทาน
อ่า อ่า
ได้ทานแบบราคาไม่แพงอะไรเงี้ย
เมนูที่เดินตลอดเลยกลายมาเป็นเมนูที่อยู่ในร้านตอนนี้ด้วย
ครับ
อ่านะฮะ
แล้วก็ปรับราคาให้ย่อมเยาลง
เออ
อืม
ให้ให้ทุกคนได้สามารถได้ทาน
เข้าถึงละ
ให้
เข้าถึงใครก็
บ้าง
อ่า
ทานได้เด่น
ในส่วนของร้านตอนนี้เป็นยังไงเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะไรยังไงโต
อ่าตอนนี้เปิดสิบโมงครับปิดประมาณทุ่มหนึ่งครับ
อ่า สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ครับทุ่มหนึ่งถ้าพอมาหมดก่อนก็อาจจะลงกว่านั้น ก็
แล้วแล้ว
ทางร้านหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วก็คือหมดเลย
จบเลิกครับ
แล้วแต่แต่ละวันว่างั้น
แต่ละวันครับแต่ละวัน
อ่าคือวันนี้ก็คือเท่ากับที่เราเตรียมไว้ส่วนหนึ่งหมดแล้วถ้าหากว่ามันหมดเร็วจัด
ใช่ครับ ทำเสริม
อาจจะเติม
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไปหมดสักสักห้าโมงหกโมง
อ่าก็คือจบเลยจบเลย
สวัสดีครับผม
จบเลยมีนะ
คืนนี้ออกทริปแล้วนะฮะ
ครับมีมีนะพี่เปิดมามีนะครับ
อ่า
ลูกค้ามาไม่ได้กินลูกค้างงผมก็งงเอามันหมดได้ไงวะคือเราเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันอะไรแบบเนี้ยมันหมดจริงๆทีมทีมก็หมดจริงๆเราทำน้อยด้วยแหละ
อ่า น่ะ อ่า เปิดมาณวันนี้วันที่แปด
ครับ
นะฮะเราก็รีบมามากเลยเพราะว่าน้องเราเนี่ยเปิดกิจการใหม่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ติดตาม
ครับ ครับเปิดใหม่
Motor Intrend ด้วย
ใช่ฮะ
เป็นยังไงบ้างแปดวันที่ผ่านมาเจ็ดวันที่ผ่านมาเด็
ก็ก็ดีนะครับเรายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกใครมากมายอะไรเราก็ทำเราก็กลัวเราจะไม่พร้อม
อ่า อ่า อ่า
คือเรากลัวเรายังไม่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 เก่งทางด้านอาหารแบบนี้
อ่า
เราก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป
ในมุมของคนทำอาหารครับอันนี้ต้องถามปุ้ยเลย ในเมื่อเมนูมันน้อยลง
ครับ
ต่างกันที่ปริมาณต่ออย่าง ขั้นตอนการทำงานจริงๆแล้วทำไมต้องใช้คำว่าลองเปิดด้วยในเมื่อทุกอย่างมันก็อยู่ในมือปุ้ยอยู่แล้วรสมือของปุ้ยอ่ะ
เอ่อโดยปกติจะทำตาม portion ตามตามแต่ละจานทำทีละจานทีละครั้งเลยอาหารจะแบบทีละจานไม่เคยทำปริมาณแบบมากๆเป็นทีห้าโลสิบโล
อ่า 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 ขนาดนี้ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งวิธีการทำมันก็จะมีแตกต่างกันนิดหน่อย
อืม
มันก็เลยต้องใช้ ฝึกทักษะอะค่ะ
อ่า
ฝึกทักษะใหม่
อ่า
แต่จริงๆมันก็ไม่ไม่ได้ยาก
คือก่อนที่คุณจะเปิดเนี่ยผมรู้อยู่แล้วเพราะคุณเนี่ยแวะไปที่เสือ
ครับ
ก็มีการใช้คำว่าทดลองกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ครับช่วงโควิดเราทดลอง
แล้วก็มาบอกผมว่าเนี่ยพี่วันที่หนึ่งเนี่ยผมจะเปิดร้านใหม่แล้วแต่เป็นรูปแบบใหม่
ครับ
คำว่าลองนะวันนี้สำลิดผลแล้วหรือยังซึ่งผมชิมไปแล้วครึ่งหนึ่งระหว่างที่เราพักเบรกจากการขายเสือเมื่อกี้ ผมก็กินแล้วรสชาติมันก็ได้แล้วแล้วอ่ะทำไมยังต้องลองอยู่ทำไมไม่บอกใครเขาบ้างวะ
ครับ ครับ ด้วยความที่เราเป็นคนแบบอยากให้มันดีที่สุดอ่ะ
ให้มันดีที่สุดใช่
อืมเราเรามีมาตรฐาน
คือมันทำได้ทำทำได้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าอยากให้มันแบบงวดขึ้นงวดขึ้นงวดขึ้นจนจนมันนิ่งอะค่ะ
อ่า
อ่าเรา
อ่า
แล้วเราถึงจะแบบ เอาทุกคน
อ่า
เต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ก็เต็มที่แล้วค่ะแต่คือด้วยความที่เราอยากให้มัน
อ่า คือถ้ามีร้อยต้องมีขอพันเปอร์เซ็นต์อะ
perfect เออ
สไตล์เขาอะดูท่า
จะแบบเป็นคน
อย่างสมมติผมยกตัวอย่างเลยวันนี้เรากินอาหารจานหนึ่ง
ครับ
ผักอันเนี้ยผมบอกปุ้ยว่าเนี่ยผักอันเนี้ยผมบอกปุ้ยว่าปุ้ย ไม่ต้องใช้กรีนโอ๊กก็ได้ ผักกาดหอมก็ได้ สิ่งที่ปุ้ยตอบปุ้ยตอบว่า
ทำใจไม่ได้
<laughs> เหี้ย
เราเคยใช้แบบนี้
เออ ทำใจไม่ได้
เมื่อก่อนจานนี้ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เออ อันเนี้ยมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
เออ ใช่ ก็คือโอเคอาจจะลดปริมาณไก่ลงเอออะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อย
แต่นิดหน่อยจริง
นิดหน่อยจริง
อืม สิ่งที่ผมจะถามคือ คุณทำหลายอย่างด้วยความรู้สึกที่ว่าคุณรับไม่ได้ถ้ามันคุณภาพหรือจะปรับวัตถุดิบอย่างเงี้ย
ๆครับ
คุณตั้งใจจะขายใคร
ขายตั้งใจจะขายทุกคน
เออ
ให้ทุกคนได้ทานสิ่งที่แบบดีอ่ะคือดีเท่าที่เราที่เราจะ
อ่า
หาได้
อ่า
นะทุนต้นทุนแบบนี้
อ่า
อยากเป็นผมเป็นคนอย่างนั้นจริงๆผมตักอาหารจานหนึ่งก็
อ่า
ก็ถือว่าปริมาณก็เราเหมือนเราเรากินเองอะครับ
อ่า
ๆใช่ใช่
เราก็อยากให้มันแบบ
ทำเหมือนให้คนที่เรา
อืม
ให้เพื่อนกินให้พ่อแม่ให้ใครที่เรารักอะ
ก่อนหน้าเข้าเทปกันก่อนหน้าถ่ายผมบอกโตว่าโต มึงตักเท่านี้ห้าสิบบาทเหรอ โตบอกว่าหมูขีดละหกสิบแล้วพี่
ขายขีดละหกสิบที่ร้าน
ขายขีดละหกสิบแล้ว
ใช่
เวลาตักมาเนี่ย โตสับทั้งชิ้นใส่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในความรู้สึกของโตผมบอกว่าก็เอาตาชั่งวัดดิวะ
ไม่ได้ชั่ง อือฮึ
ปุ้ยตอบว่า
แล้วโปะแล้วมันน้อยเกินแบบ ถ้าตามตาชั่งมันดูมันเหมือนจะเขาจะไม่อิ่มอ่ะ
อ่า
ก็เลยเอาให้มันเต็มจานแบบ
ดูไม่น่ากิน
จบเออมันได้น่ากิน
นี่คือความรู้สึกของของร้านโตว่ามันเป็นคือหนึ่งคือต้องเต็มที่
เท่าที่เราจะให้ได้ครับ
อ่า อย่างที่สองคือ ต้องได้วัตถุดิบในการทำอาหารและรสชาติที่เที่ยงแท้ที่สุด
ใช่
อ่า
เท่าที่สุดที่สุดเท่าที่ทำได้
ถ้าระหว่างมาเจอโตกับเจอปุ้ยถ้ามาถึงแล้วเนี่ยถ้ายืนอยู่หน้าตู้ใครตักเยอะกว่ากัน
<laughs> ผมว่าผมตักเยอะกว่า
อ่า
บางทีผมหิวมันตักเยอะกว่าบางทีผมหิวผมนึกผมกินไง
อ่า อ่า
บางทีลูกค้าผมตกใจอุ้ย
อ่า
เยอะคือบางทีผมหิวอยู่ไงเที่ยงเที่ยงเราหิวข้าวเราตักให้ลูกค้าแล้วก็ที่เหมือนเรากินเองอ่ะ
อ่า อ่า เหี้ยแล้ว
มันได้กำไรแล้วแหละแต่มันจะได้น้อยไม่มากไม่เป็นไร
น้อยน้อย
อ่าไม่หมาย
ไม่หมายไม่หมาย
แต่ทุกวันนี้ความสุขถ้านับว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาเป้าหมายที่วางไว้เป็นยังไงบ้าง
โอเคโอ ก็มีความสุขดีครับมีความสุขดีครับ
นะฮะ ไม่ต้องมีอะไรมากแล้วผมว่า
อืม
อ้าวพวกเราร้านโตหมูทอดศูนย์หมูทอดแห่งทุ่งบางกะปิเปิดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมาร้านอยู่เสรีไทยซอยเจ็ด
เจ็ดครับ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้าครับเก้าสองศูนย์สองสองห้าสามครับ
นะฮะ
ครับผม
ก็แวะมาแล้วกันผู้ชายที่
ได้ครับ
ชื่นชอบในการขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไม่ชอบขับรถยกเว้นเอาไปซื้อของ
เอาไปซื้อของกับลูกไปกับเมียไปครับ
ถูกต้อง นอกจากนั้นถ้าเขาไปเดี่ยวเขาขี่มอเตอร์ไซค์เท่านั้น
ใช่ครับ
ผู้ชายที่หลงไหลในเรื่องของการขี่เท่านั้นวันนี้เราลากันที่ร้านโตแล้วกันผมจะได้กินข้าวด้วย
ได้ครับ
วันนี้เราทั้งสามคนลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ได้กินสักที